เราจะมาแข่งกันว่าใครคือสุดยอดผู้รักษาประตูในร้อยชาเลนจ์ลูกบอลนี้โดยเราจะแบ่งเป็นฝั่งเอเชีย er กับฝั่งยุโรปใครจะเซตได้เยอะกัน Let's go <S ผมจะอยู่กับพี่อุกิตแล้วว่าใครจะเหนียวกันและสองไมเคิลสอไมเคิลกับเบิร์ดไมเคิล ไปเจอกันดีกว่าแล้วว่าคนละ50ลูกวัดกันไปเลยคนละ50ลูกไม่ใช่ร้อยลูกนะจะรวมกันเป็นร้อยลูกรวมกันเป็นร้อยลูกนะแต่คนละ50ลูกว่าใครจะเซฟได้มากกว่ากันแล้วก็ผัดกันเป็นประตูนะต้องเป็นด้วยนะโอ้ยได้อยู่แล้วคนละ25ลูกไงเพ่ได้ดูดิว่าของไทยกับของยุโรปเป็นยังไงนะอะไรใหญ่กว่ากันใครใหญ่กว่ากันโอ้ยอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วอะไรใหญ่วะมือใหญ่เซฟไงพี่มือใหญ่ ว่าฝั่งเอเชียใหญ่กว่านะมาพร้อมแล้วไปดูลูกแรกกันเลยครับไปครับอาจารย์ยี่้าลูกผมจะทำยังไงดีเราต้องวางแผนของวันนี้เราต้องยืนให้ตรงกับลูกบอลก่อนนะยืนตำแหน่งถ้าทีตำแหน่งดีเราโอกาสได้เหมือนที่พี่สอนถ้าเขายิงฝั่งซ้ายผมต้องปิดเสาอนี้ไว้เพื่อให้ตรงลูกบอลให้คนยิงอะยิงเรายากที่สุด จริงๆเขาวางแผนอยู no sacar, ่แต่เหมือนเราเราไม่ต้องวางแผนแค่ยิงเฉยๆเราก็ชนะแล้วเราไม่ m a k i n a plan บอกโอ้โหเราต้อง need the plan ไต้อง need the plan เนี่ยพอแล้วไม่ต้องมีแผน we just gonna score เออตัวเขากับลูกบอลนาะเปนองไงครับก็ดูลูกบอลลูกบอลอย่งเเราก็ขยับตามบอลขยับที่เราก็ขยับให้เราสามารถพุ่งซ้ายพุ่งขวาก็ได้แ่บอลอยู่ตรงกลางเราก็ต้องอยู่ตรงกลางสนามนี่ ซราถ้าบ,บอลอยู่งนี้ครับนี่อย่นี้เลยเราจะ<ร>คอยเราจะคอยบอกล <โ Social. S 2> <แ>ูกศิดเองได้เลยครับได้เลยครับอ่ะุ้ยจัดไปครับเราใจสู้ก็พอ2ี่ลูกผมเดาสิบลูกผมขอสิบลูกเสียทุกลูกครับใจใหญ่กว่าต่ำมากอนบอลจะไปกลัวอะไรวะไม่ใช่เครื่องดีเจไป Are you ready รับเย้เจไม่ขึ้นเลยรับ กำมัดทุกเรย่องา้องกำมัดไปต้องเก่งนะอย่าไปหักมาเด้ไม่ได้นะต่อต่ออาจารดูให้ก่อนดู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 อะไรล่ะเขากลัวเราเขากลัวเราอาลูกที่หกลูกที่หกว้าใมันตีใจให้เราเหรอใจให้เรา นิดเดียวผมดูว่าผมปัดออกลุยัดยอดปัดยอดไปมีกาีะใช่ใค่เขาทำไมอะี้ไดคนเสบอกคนจำวะ ลูกพี่รู้เองโอ้โหโอ้จานเดียวเดียวถึงมือขาดแล้วเนี่ยต้องเตะไปเลยว้าวว้าวว้าวไปซีรัชในมเด้ลอ่ะ we change the side come on no บุญก่อเดียวเอง come không come on chị quê hello hello chị quê hello chị quê hello chị yes chị quá chị chọn chị chọn chị chọn chị <ห> oh, <wow. S 1> ถ้ากูเอิร์นไม่ได้ต้องอาดิดาสเดิเตอร์ครับแค่นะขายของเอาไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกประตูมามาเซฟหน่อยตายก็ดูถูกเราอย่าไปยอมอย่าไปยอม อาจารย์ที่เพืออาจารย์จริงสบายสบายลุยครับนิดเดียวถ่ายไปผ่านหน้าเลยอ่ะ ไปหน้าว oh <the <the ันนี <the <the yeah. ้เราเออได้เก็บไกงแกล้งยังก็ดีใจก่อนไอ้ตรงกลางมันยิงยากหรือเปล่านะไาดิไอ้ตรงกลางมันยิงยากหรือเปล่านะสาลูกเข้าสิบอง อย่าไปมองตากูมองไม่ได้หรอเดี๋ยวไปพาผู้ใหญ่ที่มันก็มาดูยากอ่ะที่เบอร์นุ่กน่ากลัวมากเลยมือเนี้ต้องคุยเขาเขายิงไม่เลี้ยงเราเลยคุยเขารู้เลยใช่ยากนะใช่ไหมยาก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 ก็ยากเหมือนกันแต่เขาไม่พูดเย้ ยังเลือดออกแต่เราให้มันเป็นไปตัวมาครับเขาอยากชนะมากเขาเลยยิงตรกลางเยอะใช่มันเป็นตำแหน่งที่โลูกกระลับยากที่สุดห้าสิบลูกเมื่อกี้ก็ผิดหวังนิดนึงแต่23ลูกเราพอใจด้วย t h r e โ goals it's okay อ e is right I think it's e i w h a t so so it's o k a do เราไม่ต้องจมร้อยอยู่แล้วเพราะว่าเราเจอสคนนี้ถาเทไท่าไหร่นะครับ โอ้บอกเลยเมื่อกี้ผมเอาถุงม,มือออกแล้วเพราะวันนี้ผมไปฝั่งเตะแล้วนี่ใช้สุดเดียวกับปอนครับถ้าใส่ถุงมือเราจะยิงไม่ค่อยดีใช่ครับก็เป็นทุกถุงมือเราโทษอ,อุบัติเไว้ก่อนครบเต็มผมยืนบังแบบที่เขายืนใช่แล้วพี่ผมบอกไงพี่พอมันบงังปุ๊บมันดูยากเฮ้ยโกคนเดียวสิกูจะเป็นโกยังไงกูยืนหลักเท่านั้นะไม่เราไม่ต้องเราแค่ยิงให้เข้าพอโอเคครับที่เขายิงได้ครึ่งนึงใช่ไหมเขายิงได้ยี่สิบสามไปปอนเรดี้ Nhị tiêu đi tiêu chính xoài mày hết mày hết mày hết Oh hết yeah. Oh hết mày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  เดี๋ยวปลุยพาลุกแรกมาวอร์มเราเหรอดู้ยไม่เป็นไรปอนสู้สูว้ยจะไปไม่ไปคืนไม่เป็นไรไม่เป็นไรอเอาเลย โอ<ว>้โหนิดเดียวปอนิดเดียวที่พิจารณาให้ถูกเนี้ยมองขอเข้ารอบสิบรอบเมื่อกี้มันยิงเราวยังไงก็ต้องยิงแบบนั้นเอออ้ยโมองขอยิงกระจอกมากเลยนะนี่ยิงแบบเฮ้ยยังยิงตรงได้โอ้โหครับสีตื้นนะตีตื้นมาแล้ว ไปด้วยไปด้วยนะไปกังพี่เลยโอ้ยี่โิบเก้าข้าห้าครับดีไม่ดีเลยครับรมันเลยยีสเข้าห้าครับ เิ okay. ่วเดียวเลยว้ายิ่แปดข้าเจ็ดครับโอ้ไปปอนเล็กเล็กเดี๋ยวดีเว่ยดีเว่ยรูปเล็กมาแล้วให้ไรนะกันเยโอ้ เอาอีกสองลูกเขาพี่เกตได้เลยลุยมันยิงได้เยอะอ่ะมันยิงได้เยอะได้เก่งด้วยเฮ็นเขาได้ยินนะเขาได้ยินเรานะลูกเดียวลูกเดียวโอ้ยเดี๋ยวจัดการนะ ดูมากครับนี่ดูวอเดอแฮนด์บิ๊กแฮนด์ใช่แต่โกดูออกว่าเจ็บอยู่เพราะว่านี่เป็นหนังปักเสวยกว่านี้อวจารย์โอ้ตึงโอ้โหนี่วอร์ปตูนี่วอร์วอรวอร์ทมึงชินสอนเด็กกว่อเนี่ยเอยมันต้องมีลอกหลอกล่อบ้างเฮ้ย เราจะไปยิงซ้ายขวาทุกทุกก็หลอกกุยคณเดียวอะไรติดขาโอ้ยอุปกรณ์สนามอุปกรณ์สนามไปเด้อวิกิงสวยทุกลูกเลยอ่ะย้ไปเด้อฮโว เ,เข้าแน่อนเนาะเอาครับเพื่ออาจารย์อยู่แล้วเมื่อกี้เอาไปสวยแบบเหมือนยิงไมเคลิลฮะโบเวนเลยนะสวยจริงไหวยพ้งตรงนี <S <s ้คือต้องเซฟพวกนี <c oughs> ้ไม่แต่พี่เซฟไม่ได้มันเลยสวยไงแต่ถ้าพี่เซฟได้พี่บิรนสวยทันทีไม่ถ้าเราจะไปยิงเข้าสามเหลี่ยมแม่งออกเราเลยกดไปแบบแรงๆเลยแล้วคนยิงไม่เป็นแตรได้ไหมแพรอย่านเหมือนเมื่อกี้เลยปั่นซัดเลยเว้ย ทัดเลยทัดเลยไมเคิลเบิร์นมีมือเปล่ามีมือเปล่าโอ้ยหน้ามงึงยิงกูยอมมึงเะเฮ้ยเผือตอนเผือน,นี่แหละตอนเผือนี่แหละเฮ้ยโอ้ยอสมามเดียมสมาธิสมาธิพุโทโธพุโทโธโอ้โหนี่เกียงเจียงผู้สูงขาครับ <c oughs> ขอจุบลูกบอลอ่ะ,อ,อ,ะอ๋อลุกบอลเออ ลูกเนี้ยเราเข้าเพาชนะเลยเว้ยเขายอมเราลูกเนี้ยเท้าใครบ้างไม่รู้เลยเออผมจุ๊บเท้าใครานะถ้ามึงมีข้าวเป็นให้ไปม่้ากผมเป็นให้เลยนะเป็นไงครับหมดละห้าติ๊ลูกยากกองนี่ยากมากแต่บางกี่ดิงดีมากเลยสามติ๊กลูกผมเข้าไปเนี่ยพัฒนามากๆเลยครับทุกคนต้องอสู้อย่างนี้เว้ยยุโรปยุโรปแพ้ดีกว่า ูมือเขาก็อ่อนนะทําไมเขาเก่งอย่างตอนเช็คแอนมือเขาก็อ่อนนะเขาเก่งเป็นไงจังหวะเขาลูกบอลมาเราเขาเก่งพอดีเราไม่เจ่งมือก็จะเจ็บเลยเดือวลกูเป็นไงครับบทสรุกก็เป็นฝั่งไหนครับมาฝั่งยุโลปได้ไป23ลูกครับโดนยิงไป23ลูกจาก50ครับส่วนฝั่งไทยได้ไป13ลูกครับยิงเข้าโดนยิงเข้า13รับได้13ลูกรับรับได้13ลูกอันนี้รับได้ เพื่อนหน่อยเพื่อหน่อยเรี้ยเอ้หนสองสามสห้าพอโอเคเยี่ยมเอามามาสัติสัติับฝั่งยุโรปเซฟไปได้ทั้งหมดสอยีลูกครับเซฟยีลูกว่ายิงได้ยี่สิบสามลูกอะมึงดานลงมาอย่ยิบให้ยัโอเคครับหนึ่งสองสามสีเกี้เขาบอกถูกนะไม่ถูกไม่ถูกหงอเซฟได้ยี่สิบลูก เซฟไปได้ทั้งหมดหือต้องเซฟยี่สิบสามลูกครับเรายิงได้ยิี่สิบสามเออมึงก็พูดผิดฝั่งเยอะโรปยิงได้ยี่สิบสามเฮ้ยมาดิสติ้งใช่อ๋อเราบัตรแล้วห้าสิบลูกแรกเราเซฟได้ยี่สิบเจ็ดเราชนะแล้วฝั่งไทยยิงได้สิบสามลูกครับแล้วเขาเซฟได้เยอะกว่าใช่ได้เยอะกว่า โอ้ยพี่ก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วอย่างว่ามีนักเตะอาชีพไงแต่พี่พี่เตะไม่เป็นไงก็พี่กิจเนี่ยอยู่คนเดียวตอนเนี้ยเอา๋อไม่เขาพี่อู้พี่ก็เตะดีแล้วแต่พี่อาจจะเตะเหมือนเปิดเหมือนที่พี่เบิร์นบอกอีกป่ะแต่กูเป็นอเมริกาก็ได้ล้องยากูเป็นอเมริกาอ๋อแล้วก็อเมริกาทั้งสองทีมยิงรวมกันไป100ลูกเป็นฝ่ายยุโรปชนะแต่ก็ทำดีทั้งสองฝั่งที่ฟองก็ดีที่ผมครับี่ยิงดีใช่ไหม What do you think about his performance today

ลุยครับอย่างน้อยเราก็ได้สนุกอะถ้าเราไม่พัฒนามันต้องพัฒนาไม่หมายถึงสิข้อดีไงถ้าพัฒนาก็ได้สนุกไงได้สนุกอยากให้น้องๆเอาสนุกก่อนถ้าเอาสนุกก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะพัฒนาเองเพราะเรารักในในกีฬาเราก็่แล้วก็ในสิ่งที่เราทำใถ้าเรารักในสิ่งที่เราทำยังไงเราพัฒนาอยู่แล้วใช่นี่คือคําสอนจากพี่ไมเคิลเบิร์นกับพี่อุกิตนะครับไปแนะนําไปห้อมไว้เลี่ยมคอกันได้นะครับ เยมันกัจะไปคล้องคอไงกูเบอร์หมันแดดมันแรงแดดมันแรงไปแล้วก็ฝากกดติดตามของพี่กิจด้วยนะครับผมพี่กิจถ้าคนติดตามพี่กิจต้องตามที่ไหนครับไอจีฮะกิจวงไม่ใช่ดิกิจยี่สิบเจ็ดครับยังรู้อ่ะังเนื่อยเหนื่อยโอเคครับกับแบนคัทแบ็ครับอย่าลืมนี่ครับคัทแบ ขอบคุณไปครับมาฝากติดตามด้วยนะครับเบิร์นบอลแอฟิกันนะครับฝากติดตามแล้วก็คนสุดท้ายไมเคิลมอร์เดนโกลคีปิ้งมอร์เดนโกลคีปิ้งครับคุณครับ The best The best goalkeeper ครับทงเมอร์ดับโลกนะครับทงเมอร์ดับโลก Get the group Yeah โอ้และขอขอบคุณสนามเพลงเมกเกอร์มายาล่านะครับใครสนใจเตะบอลสนามมาเช่าสนามที่ได้ครับเดี๋ยวทิ้งคอนแทคไว้ข้างล่างนะครับ